ถ้าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งเข้าพรรษา มา แล้ว นั่นแหละผู้จะสมาทานศีล ห้า ก็ นำไปประพฤติปฏิบัติรักษา กายรักษาวาจาของตัวเองให้มัน บริสุทธิ์บริบูรณ์จะให้มันดังพ้อย ข้อไหนที่ท่านห้ามเอาไว้พวกเราก็ได้ศึกษามาทุกคนแล้วว่าข้อหนึ่งท่านห้ามอะไร ข้อสองห้ามอะไรข้อสามห้ามอะไรข้อสี่ ห้ามอะไรข้อห้าห้ามอะไร นั่นแหละสิ่งที่ท่าน บัญญัติทรงห้ามเอาไว้ ล้วนแล้วแต่ ทำให้ผู้ใดฝ่าฝืนไปล่วงละเมิด ในศีลข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อนี้ ก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับโทษรับทุกข์รับความเดือดร้อน ด้วยกันทั้งนั้นเพราะ ศีลห้า นั่นแหละ มัน ให้รักษาโทษไม่ให้เกิดขึ้นห้าอย่าง แก่เรา โทษทางที่จะให้เกิดโทษ ห้าทางนี้มันจะไหลรวมเข้ามา มันจะมีหลายโทษมารวมกัน ที่จริงมันเป็นทาง มาแห่งโทษหรือที่เกิดแห่งโทษ ที่เกิดแห่งโทษทั้งหลายทั้งปวงที่ไหลเข้ามา ทั้งห้า ทางทั้งห้าสายนี้พวกเราไปกระทำมาแล้ว คนใดไปกระทำ ผิดทั้งห้าข้อนี้ โทษทั้งห้าอย่างก็ไหลเข้ามา หรือว่าโทษทั้งห้าสายนี่ไหลเข้ามาเลย มันจะได้รับโทษอะไร ก็ขึ้นอยู่แต่ การกระทำ มีเจตนา หรือไม่เจตนาการกระทำที่ หนักหรือทำ อย่างกลางๆทำเบาเบาๆลงไป ถ้าเราทำอย่างหนักก็ได้รับโทษหนัก นั่นแหละก็ได้รับ แต่ทำกรรมหนักก็ได้รับโทษหนัก แต่ทำกรรมเบาก็โทษเบาขึ้นมาอีกเห็นว่า กรรมหนักก็คือการฆ่าพ่อฆ่าแม่ นี่ล่ะ หนักหลายฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าบิดามารดา ต่อจากนั้นก็ฆ่า ทำ ใดแด่คนว่าโทษหาอย่าง โทษขาบิตุฆาตมาตุฆาตคนว่า แล้วก็ ทำลายสงฆ์ให้แตกกันเพิ่นว่า ทำลายความสามัคคี ก็เป็นโทษคือกันความสามัคคีเพิ่นว่าแต่ว่าไปทำลายความพร้อมเพรียง ของกันและกันก็เป็นโทษไปอีกเบาลงไปอีกจักหน่อย ถ้าไปทำลาย ความสามัคคีของพระสงฆ์ ก็หนักขึ้นไปอีกวันต่อไป นั่นแหละ ทำลายความสามัคคีของ สังคม ขององค์กร ของตำบลของ อำเภอของจังหวัดของประเทศนั่นนั่น ก็บาปไปอีกเพิ่นว่า นี่ บาปมานั่นละ หนัก พบเกือบซ้ำกันกับทำลายสงฆ์วันต่อไปให้แตกกัน เป็นโทษเป็นกรรมคือกันนั่นแหละคนไม่รู้จักกรรม ก็เลย ละเมิดศีลข้อที่หนึ่งนี่ละ นั่นละ ผ่าพ่อขาแม่ขาพระอรหันต์เพิ่นว่า พิตุขาดมาตุขาดอรหันตฆาตเพิ่นว่า เลยโลหิตตุบาท ข้อที่สี่ โลหิตตุบาทนี่หมายถึงว่าเอาไปทำ เลือด ทำให้ พระพุทธเจ้าห่อเลือดหรือว่าทำ นั่นละ โลหิตตุบาท ไปทำให้พระสงฆ์ ผู้เพิ่นเป็นอรหันต์ห่อเลือดหรือว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นห่อเลือดเหล่านี้แหละ เป็นโลหิตตุบาทเพิ่นว่าภาษาบาลี นั่นละ บ้านนี้ละต่อไปก็ ทำลายสงฆ์ให้แตกเพิ่นว่า ทำลายสงฆ์ให้แตกกันเพิ่นว่า สี่อย่างห้าอย่างนี่เป็นกรรมหนัก มันก็ได้หนักโทษหนักกันไปอีกเอามาฆ่า คนธรรมดาก็โทษหนัก ล่องลงมาอีก บ่ถึงก้นนรกก็ว่าออกไปบ่ถึงอเวจี ขึ้นมาอยู่บ่แม่นว่าบ่ได้ ตกนรกได้ตกนรกคือกันนรกมันมีหลายชั้นเด้ หลายชั้นหลายชั้นหลายชั้นเด้ตกลงไปโอ้ยทรมานหนัก ต่างกันขึ้นมาอีก โทษแต่ละโทษ ติดนานกว่ากันอีกเหมือนกันกับเรือนจำ ของเมืองมนุษย์เรานี่แหละโทษหนัก เขาก็ต้องปรับทั้งจำปรับโทษหนัก ตลอดชีวิต ถ้าโทษหนักจริงๆก็ประหารชีวิต อันนี้ก็เหมือนกันโทษทั้ง ล่วงละเมิดศีลนี่ก็เหมือนกัน ใครเป็นผู้ตัดสินมีศาลอยู่บ่ มีอยู่ ศาลคือกรรม ผู้พิพากษาคือกรรม พญากรรมเป็นผู้พิพากษา ตัดสินพญายมเป็นผู้ตัดสิน กรรมเป็นผู้ตัดสินของแต่ละคนแต่ละคน นั่นล่ะ ฉะนั้นเพิ่นยังบ่ให้ไปสร้างกรรม ชั่ว ไปสร้างกรรมชั่ว ในการละเมิดศีลห้า ผู้ที่สมาทานศีลห้าแล้วหรือว่าไม่ได้สมาทาน ก็อย่าไปนึกว่าเรา ไม่มีศีล ที่จริงศีลมีอยู่กับทุกคนเพราะ ความที่ไม่ต้องการโทษนี่แหละมันมีอยู่กับทุกคน บ่ได้ต้องการโทษ โทษทั้งหลายทั้งปวงบ่ต้องการเมื่อบ่ต้องการโทษเราก็ต้องระวัง ทาง ที่จะให้เกิดโทษไม่ต้องไปกระทำทางที่จะให้เกิดโทษนั่นแหละ จึงว่าเป็นผู้ว่าถึงไม่สมาทานก็เป็นผู้มีศีลอยู่ ศีลก็มีของมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เพราะ ขอระวังในการขอระวังขอรักษาในการรักษาศีล ว่าศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ก็ระวังกายนี่แหละ ระวังวาจาของเรานี่แหละ ระวังใจของเรานี่ นั้น ทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนักบวชฆราวาส ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีกายและเป็นผู้มีวาจาเป็นผู้มีใจทั้งนั้น นี่ สิ่งที่เพิ่นให้ระวังรักษา เมื่อมันมีอยู่ทุกคนทุกคน ถึงมันไม่ได้สมาทาน มันก็เป็นมีศีลของแต่ละคนอยู่แล้วฉะนั้นระวังกาย ไม่ให้กระทำในทางที่ชั่ว ในทางที่ผิด ละเมิดศีล นี่ก็เรียกว่าเป็นผู้รักษาศีลเราจะตั้งข้อ ละเว้นของเราไว้ กี่ข้อ อันนี้ นั่นละอันนี้เป็นการสมาทาน เป็นการกำหนด ข้อละเว้นของเรา เราจะกำหนดให้เราละเว้นห้าข้อ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเรา ทางพุทธศาสนาครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับ แล้วแต่โอกาสของเรามีโอกาส ก็ รักษา ขึ้นไปศีลแปด มีโอกาสมากๆก็รักษาศีล10ศีล227ขึ้นไปนั่นตามโอกาสของเรา แต่ว่า ทุกคนมีโอกาสทุกคนนั่นแหละ ถ้าว่าเราเป็นผู้ เปิดโอกาสของตัวเองไม่ปิดโอกาสของตัวเอง นั่นแหละมันมากมัน ให้ตั้งแต่ กิเลสตัณหา ความโลภมันมาปิดโอกาสความโกรธมาปิดโอกาสความหลงมันมาปิดโอกาสมันก็เลยหาว่า บ่มีโอกาสเพราะฉะนั้น บ่มีเวลา มือได้ก็มีตั้งแต่ยากแต่ยากเพราะฉะนั้น มันสิฆ่าความยากอยู่หั่นแล้วมันสิตายของความยากนั่น มันต้องหาเวลาให้มันง่ายที่ ไปตายยังตายน้ำความยากเพื่อก็ให้ตายน้ำความง่ายๆตายน้ำความสบายตายน้ำความสุขส่วนตัว มันฆ่าแต่ยากฆ่าแต่ยากเพราะฉะนั้น บัดทำมันสิตายมันบ่ฆ่าได้บาดเนี่ย มาถึงเวลามันจะตายมันไม่คา ยากเด้อเจ้าสิเฮ็ดหยังไม่แล้วเฮ็ดหยังบ่เสร็จก็อย่าเจ้าสิยากปานใดก็ตาม ถ้าถึงเวลาแล้วตาย ด้วยกันทั้งนั้น อยู่ดีๆก็ตายก็ถึงเวลาแล้วนั่นแหละ เมื่อถึงเวลาตายมาถึงแล้วเราจะทำยังไง เราจะมัวประมาทอยู่ว่าแต่ยากอยู่ยากอยู่ ไม่มารักษาศีลห้าศีลแปด บสมาทานเอาซึ่งศีล ว่ารักษาเอาอันต่อไป สิ่งที่มันมีอยู่กายก็มีอยู่ปล่อยมันไปทำในสิ่งที่มัน พาให้เกิดโทษเกิดทุกข์ วาจาก็มีอยู่ปล่อยมันไปพูดในสิ่งที่มันให้เกิดโทษเกิดทุกข์นั่นแหละเจ้าของบ่ระวัง บ่มีสติรักษาปัญญาตรวจสอบ เอาแต่ความหลงก็เป็นหัวหน้าเอาแต่ความหลงเป็นนายแล่นไปตามความหลงอยู่หัน มันก็เป็นทุกข์แล้วนั่น เมื่อเป็นทุกข์มาแล้วเดือดร้อนมาแล้ว มาบ่นให้หลวงปู่ฟังด้วยบานโอซอยเหลือไม่ได้ ไม่ได้บอกให้ไปกระทำอ่ะ นั่นเป็นอย่างนั้นเด้ มัน เราเป็นผู้ไปก่อเหตุขึ้นมาแล้วเดือดร้อนขึ้นมา เเพราะเจ้าของเอง เราต้องรักษาเจ้าของนี่แหละการรักษาศีลกับรักษานี่แหละ รักษาบ่ให้มันเกิดโทษแก่เจ้าของนี่แหละแต่นั่น มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นศีล บ่เลือก บ่ได้เลือกพระเลือกโยมบ่ได้เลือกผู้หญิงผู้ชาย บ่ได้เลือกเด็กน้อยผู้ใหญ่ การกระทำได้ผลด้วยกันทั้งนั้น เราจะทำดี รักษาศีลเป็นว่าทำดีได้บัด ผลมันจะเกิดขึ้นมาตรงกันข้าม กับการละเมิดศีล การเสียสละคือการให้ทาน ผลมันก็ตรงกันข้ามกับความตนี ความตนีขี้เหนียวความ บ่รู้จักเสียสละ บ่เอื้อเฟื้อเพื่อแก่พี่แก่น้องแก่ญาติแก่วงแก่หมู่เพื่อน พี่น้อง หมู่บ้าน ญาติมิตรทั้งหลาย โอ้ยขี้ถี่หลาย เป็นพระก็ขี้ถี่ เจ้าอาวาสขี้ถี่แห้งแล้วไป มีอยู่องค์เดียวซ้ำเนาะ โยมก็พระก็บ่อยู่นำว่า เจ้าบ้านคือกันผู้ใดขี้ถี่ อิตานีหวงไว้หวงไว้ได้มากก็หวงไว้ หวงไว้หลาย ผู้ลางคนไปขี้ถี่หลาย ตานีเอาจนว่า แพง ได้มาแล้วย่านแต่มันหมด บ่รู้จักฮอดใจบ่รู้จักให้มันเกิดประโยชน์แก่เจ้าของในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่อยู่เด้ ขี้ถี่หลายแพงหลาย ยืนตามบ้านตามซองเจ้าของ ใส่น้ำสกปรกไหลลงไปน้ำคลองน้ำไหล มันบ่ไหลหนีจากหน้าบ้านจากข้างเฮือน เหม็นก็ทนดมแม่มันอยู่หั่นล่ะวะมีเงินก็บ่ไปเสียสละซื้อท่อมาปล่อยให้มันไหลไปเด้ แต่ละเฮือน นั่นล่ะ ความขี้ถี่ ความบ่ฉลาด มันก็เลยอยู่กับ ความสกปรกจังซั่นแล้ว ถ้าฉลาดมันก็บ่ได้อยู่กับของสกปรกอยู่ใกล้ๆสกปรกอยู่แต่ว่าหาบ่สกปรกวันต่อไป เจ้าของชำระความสกปรกออกไปจากเจ้าของแต่ละคนแต่ละคน ของหมู่บ้าน นั่นล่ะ มันเกิดความสกปรกออกจากคนนี่ล่ะ ไหลไปห้อมกันห้อมกันเขาน้ำขังขึ้นมานี่เหม็น เหม็นหยังเหม็น มันสิ หายกว่ามันมาตืมกันเขากับ หญ้าเน่าใบไม้เน่าดินเน่าเข้าไปอีกหั่นมาผสมกันเข้าไปหั่น น้ำล้างสกปรกของคนลงไปหั่น มาบวกกันเข้ากับของเน่าม้วนทั้งนอกนี่เอาไปอีก ว้าย มันก็ บ่เป็นท่าเลยเนาะเข้าไปในหมู่บ้าน ว่าเหม็นคือหยังนี่โอ้ยบ่เป็นท่าเลย นั่นล่ะ ความขี้ถี่ ของแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนี่ล่ะเฮาเบิ่งแล้ว ความบ่เสียสละ ความไม่เสียสละ อย่าไปทาตั้งแต่เขาหลาย ทาตั้งแต่งบประมาณผู้ว่า งบประมาณนี่รัฐบาลมันทุกข์คือหยังคู่มือนี่ ห้าหมู่เจ้าเป็นหนี้จนว่าเท่าใดแล้วนี่ข้อยฟังข่าวเบิ่งอยู่นี่ จักเท่าใด ล้านล้านแล้ว ไปยืม เท่านั้นแสนล้านเท่านี้แสนล้านหลายแสนล้านก็เป็น เขาจะเอื้อนยังไปอีกล้านล้านบ่ <laughs> ผู้ด่า บ้านนี้เป็นหนี้มันบ่รับผิดชอบแม่มันได้บ้านนี้มัน ออก ประชุมกันตกลงกันไปยืม มันบ่มาถามประชาชนซะก่อนได้ เว้าตั้งแต่ซุ่มมันนั่นเด้ บ่รับผิดชอบจังไดวะทีเป็นหนี้มาแล้วมันบ่ว่าสิมาใส่หนี้ให้เด้ มันสิเอาให้ประชาชนที่แล้วเป็นหนี้แบ่งหัวละเท่าใด นั่นโอ้ยบ่เป็นท่าเลยว่ะ นี่แหละเพิ่นว่ามัน ปานนั้นว่า เอาดำเนินไปตามเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงว่าซั่น มันบ่พอจะเกือแล้วแนวนี้ มันบ่ ใส่ไปตามมีตามได้ สันตุถีตามมีตามเกิด สันตุถีตามมีตามได้อันนี้มันจังแม่นเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เจ้าของบ่มี ไปยืมเขา มาใส่ เป็นมาเมดอโลดฮอด ลูกฮอดหลานฮอดบ้านฮอดซองฮอด บ้านนอกบ้านหน้า มายั่วให้เขาไปยืมเป็นหนี้เมดอโลด ยืมได้ คือหยังเขาจะมีแนวค้ำประกันนะท่าน บ้านนี่ก็ รัฐบาลนี่ก็ไปยืมได้ว่าจะมีแนวค้ำประกันนะท่าน เพิ่นก็เห็น มัน เงินคงคั่งกองอาญะอยู่หลวงตาหาก็ไปไว้ ค้ำประกันได้ว่าไปยืมหลายก็ได้ก็ให้ได้ จากหันมาไหว คันบ่มีใส่เขามึงเด้อว่า มันจะหมดบาทนี่แล้ววะ เงินคงคั่งของหลวงตาเพราะปัน สมัย นั่นล่ะสมัยก่อนที่หลวงตาที่มา ผ้ากูศาสตร์ ยืมมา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 แบบเดียวกันละ บาดนี้ก็เอาเงินคงคั่งไปใส่เขา เกือบหมดตัว หลวงตาจนห้องโอกเลยเขาไปเบิ่งคั่ง เดี๋ยวว่ากูศาสตร์บาดนี้เห็นเขามาลายอีกแล้วก็ สิเอาอีกละโอ้ยม่วนนี่วะ <coughs> นั่นล่ะ เว้าไปเว้าไปก็ม่วน อีหยังแล้วก็มันจะไปหอดทุน <laughs> ว่าไปหอดของงบประมาณถางงบประมาณเนาะอย่าไปถาเขา อย่าไปถาเขาเฮาซอยตัวของเฮานี่ล่ะดีที่สุด จังว่าก็ซอยไปได้เปาะนึงแล้ววะ ค่อยก็ซอย บนขอยางพันอีกแล้วล่ะ <laughs> บนบ่ยางพันนี่บ่ได้ไปซอยเด้อพี่น้องเอ้ยญาติโยมเอ้ยทนดมบ่อยู่หั่นละ <laughs> วันใดมันเหม็นบ่ได้ยางพันทนดมบ่อยู่หั่นเด้อขออภัยหลายๆ นั่นละมันว่ามันงบประมาณของรัฐบาลเนาะ งบประมาณของหลวงปู่เว้ย อะไรจังว่า เลย ให้พร้อมกันออกทุนเท่านั้นออกคุณละเท่านี้มันก็ซื้อท้อก็ค่อยระบายไปได้ยี่ดอกมูเจ้าก็ได้เนาะ คิดว่าคือสิมีได้ยี่ดอก เงิน นั่นละวันนี้พวกเราได้มารวมกัน ทำบุญให้ท่านในวันจะคำหรือ8 หรือ 15 <laughs> วันพระ8 ค่ำเดือน 9ขึ้น8 ค่ำแล้วนั่นละ พอกันรักษาเอาเด้อ มันได้จักศีลจักพระแล้ว รักษากายรักษาวาจาปฏิบัติเอา รักษาศีลก็นี่ละคือจังว่ามานี่แหละบ่ต้องอธิบายว่ามันสู้คอดอกเดี๋ยวมันจะเพี้ยนก่อนว่า รักษาธรรมบัดปฏิบัติธรรมบัดก็รักษาใจของเจ้าของนั่นละ คือความมีสติ ชำระสิ่งที่มันบ่ดีออกไป จากใจของเฮา ชำระ ความโลภ อย่าให้มันโลภหลาย คือว่านั่นล่ะสันตุฏฐีตามนี่ตามได้คือว่าแต่ว่าอย่าขี้เกียจ เพราะงั้นว่า ให้ง้อมือง้อเท่าเด้ เฮ็ดน้อยๆคันเจ้าของง้อมือง้อเท่าก็อย่าสิกินหลายอย่าใส่หลายคันขี้ข้าน แต่ว่าคันขี้ข้านใส่หลายมันบ่เป็นดา คันอยากใส่หลายก็ต้องขยัน ขยันก็ หูจัก เมื่อได้มา อย่าไปใส่จนหมด ให้มีปัญญา ให้ฉลาดในการใส่ นั่นล่ะ ทุกคนมีรายได้ทุกคนนั่นแหละ แต่มันใส่เกินรายได้ของตัวเอง ใส่เกินรายได้ของเจ้าของคือเราก็มันสิบ่มีเงินเก็บ ก็มันจะไปยืมเขาเป็นหนี้เขา การหูจักเก็บหูจักรักษาหูจัก ยับยั้ง ความอยากของเจ้าของ เด อันนี้บ่มีการยับยั้งความอยากของเจ้าของสักน้อยเลยมันอยากอันใดก็สนองตัณหา สนองมันสนองมันสนองมันไปเอามาบ่มีแนวที่สนองหาบ่ท่านสนองตัณหาก็ไปยืมมาสนองมันก็แล้วน่ะ มันก็เป็นทุกข์ต้องเป็นทุกข์ในการทำงานทั้งเป็นทุกข์ หาเลี้ยงเจ้าของ หาเลี้ยงครอบเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมีย ต้องหาใส่หนี้เขา บ่พอ คันสิกินหลายก็สิบ่มีแนวใส่หนี้ผู้ลางคนก็บ่ได้บ่ใส่ ฮอดหนี้ค่าตั้งแต่กินมันสิบ่ได้กินเพิ่นว่า กินไปซะก่อนใส่ไปซะก่อนเพิ่นว่า หนี้ก็บ่ใส่เอาไปเอามาถมเขาถมเขาถมเขาเขามายึดบ้าน ยึดบ้านยึดเฮื หน้าก่อนไหม มายึดหน้าบ่มีบอลทำหน้ากินเลย น้อยเขาก็มายึดเงื่อน มัดจ่อยนั่น มันเป็นอย่างนั้นที่ส่วนหลาย ใกล้สิบ่มีหน้าเจ้าของแล้วเด้กูมื่น ย้อนความขี้เกียจขี้คร้านย้อนความ แล่นไปตามกิเลสตัณหานี่แหละแล่นไปตามความอยาก มันเป็นโทษของกันเด้ท่านเจ้าของบ่ระวังเจ้าของ บ่ว่าผู้ใดผู้มื่น เขาเอาแนวมาสนองตัณหาดีดีตัว ความอยากของเฮา นั่นล่ะยืมได้เท่านั้นเท่านี้ จึงค่อยจ่ายเท่านั้นเท่านี้จึงค่อยจ่าย เอ้ยบางคนว่าคนยืมได้ไปยืมมาว่าซั่น ยืมมาแล้วแทนที่สิมาลงทุน ให้มันได้กำไร เพิ่นบ่แม่น ยืมมาเล่นซื้อเลข มันก็บ่เป็นท่าแล้วแนวนั้นปัญหามันบ่ถือหมดจ่อย คัก ยืมมาซื้อกิน ซื้อกินแล้วก็ กินแล้วก็หมดจ่อยบ่ได้กำไรแล้ว ยืมมาเล่นการพนันแนวอื่นไป คันยืมได้หลายไปจังน้อยก็ซื้อมาซื้อมอเตอร์ไซค์ ให้ลูก แล่นเล่น แป้นแล่นแล่นแล่นให้อยากไล่หูอยู่ สันดี นั่นเป็นอย่างนั้นแหละส่วนมาก แล่นไปแล่นมาผู้ลางคนมันดื้อมันบ่ ฟังเสียงแล้วก็เกิดอุบัติเหตุให้หากันแล้วมัน หนัก ก็ย้อนเจ้าของบ่ฉลาดแล้ว รักษาทรัพย์บ่เป็นใช้ทรัพย์บ่เป็นมันก็เลยมาทำลายเจ้าของ นี่เพิ่นเรียกว่า ภาวนา ต้องให้เกิดความฉลาดฉลาดเพื่อรักษาเจ้าของนี่สิล่ะอยู่ก็อยู่บ่ได้อยู่ เน่าน้ำเหม็นว่าซั่นต่อไปคันผู้มีปัญญา บ่ได้อยู่น้ำเน่าน้ำเหม็นบ่ได้อยู่น้ำทุกข์ บ่ได้อยู่น้ำความเดือดร้อนเลยล่ะอยู่กับสุขอยู่กับสบายอยู่กับสะอาด ผ่องใส สบาย บ่ได้อยู่กับสกปรกโสโครก ของเน่าของเหม็นบ่อยู่น้ำเลยแล้ววันออกไป นั่นล่ะ กันผู้ฉลาดว่ากันผู้บ่ฉลาดก็ไปเกือกอยู่กับของเน่าหั่นแล้ว ว่าเน่าตัวได้แห้งหมักคือว่ามันล่ะ ตัวตัณหากิเลสตัณหานี่มักหลาย ของสกปรกโสโครก ของทั้งที่ให้เกิดทุกข์นี่ก็มักหลายชอบหลาย กันตัวกิเลสตัณหานี่ มันชอบไปทางนั้นเลยทั้งที่ให้เกิดทุกข์นี่ชอบหลาย ทั้งที่ให้เกิดความสกปรก เพราะว่าความหลง มันครอบงำใจ สกปรกปันใดเน่าปันใด เหม็นปันใด ดมอยู่หั่นละเพราะมันหลง นั่นละอันนี้จึงคอยอนุโมทนา